กกต.จังหวัดอำนาจเจริญ ติวเข้มความรู้เกี่ยวกับการเลือกสมาชิกวุฒิสภาให้แก่ผู้สนใจจะสมัครสมาชิกวุฒิสภาและประชาชนทั่วไป เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ ประธานคณะกรรมการการเลือกสวระดับจังหวัด เป็นประธานในพิธีเปิดและบรรยายพิเศษให้แก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมเผยแพร่ความรู้การดำเนินการให้ได้มาซึ่งวุฒิสภา โดยมีผู้สนใจจะสมัครรับเลือกสมาชิกวุฒิสภาและประชาชนทั่วไปเข้าร่วมกิจกรรมกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ณ โรงแรมฝ้ายขิก จังหวัดอำนาจเจริญ ในการนี้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้ให้ความสนใจและซักถามประเด็นข้อสงสัยต่างๆเป็นอย่างดี ติดตามชมบรรยากาศได้เลยครับ
ข้อยเป็นคนเมืองอำนาจเจริญ อยากขอเชิญให้ท่านมาเที่ยวชม กราบองค์พระมงคลมิ่งเมือง ศูนย์รวมใจของไทยอำนาจเจริญ เมืองอำนาจราชเลื่อมใสใฝ่ธรรม ก็แก่งงามล้ำทำเขาเมืองดอกจาน เที่ยวป่าดงใหญ่วัดพระศรีที่หัวตะพาน เพิ่งชานุมานริมฝั่งโค้งชมแสงตะวัน เมืองสองนางสาวงามเสนางคณิคม กราบองค์พระเหลานิมิตที่เมืองพนา ถิ่นศิลปินพินแคนปทุมราชวงศา พระเจ้าใหญ่หรือชัยหรืออำนาจนามตระการตา ถิ่นแดนนี้นะ นามว่าอำนาจเจริญ อำนาจเจริญ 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 คอยคนอำนาจเจริญ อำนาจเจริญ